สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดรันทดภรรยาพิการสามีขายของไม่ได้ไร้เงินไม่มีที่อยู่อาศัยกินข้าววัดวันที่สามสิบพฤษภาคมหกสามผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสมเด็จวันพุธอายุห้าสิบเจ็ดปีและนางสาวอุบลศรีภูลอายุห้าสิบแปดปีสองสามีภรรยาโดยสามีป่วยเป็นโรคเกาต์ส่วนภรรยาป่วยเส้นเลือดในสมองแตกทำให้เป็นอัมพาตอวัยวะซีกขวาไม่มีแรงมีอาชีพขายไอศกรีมแต่ขายไม่ค่อยได้เนื่องจากโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องต้องอาศัยกินข้าวก้นบาทและอาศัยอยู่บ้านตรงข้ามวัดโป่งขามฝาดพัฒนาหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งผู้ใจบุญให้อยู่อาศัยฟรีอีกทั้งไม่ได้รับเงินเยียวยาใดๆจากรัฐบาลนางสาวอุบลกล่าวว่าตนกับสามีอาศัยอยู่ที่บ้านวังยาวหมู่ที่หกตำบลปากช่องแต่สามีทำงานหนักไม่ได้เนื่องจากเป็นโรคเกาต์มีลูกด้วยกันสามคนก็ไปอยู่ต่างจังหวัดทั้งหมดอีกทั้งยังมีความขัดสนไม่แพ้กันแฟนจึงได้มาสมัครเป็นคนงานรับจ้างขับรถอยู่ในโรงน้ำแข็งแห่งหนึ่งในอำเภอหล่มสักส่วนตนก็ทำอาหารขายข้าวแกงน้ำอัดลมโดยได้พักอาศัยอยู่ในบ้านพักคนงานภายในโรงน้ำแข็งดังกล่าวนางสาวอุบลกล่าวต่ออีกว่าต่อมาตนมีอาการเส้นเลือดในสมองแตกไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลหล่มสักทำให้แฟนต้องลาออกมาดูแลเป็นระยะเวลาเกือบสองปีโดยเช่าห้องแถวอยู่ในตัวอำเภอเมืองหล่มสักใกล้กับโรงพยาบาลเพราะต้องเดินทางไปพบแพทย์เป็นประจำอาการดีขึ้นเรื่อยๆแต่ร่างกายซีกซ้ายไม่สามารถเคลื่อนไหวได้จึงไม่สามารถทำงานอะไรได้เลยระหว่างนั้นแฟนได้ไปเช่ารถสามล้อเครื่องขับขายไอศครีมพอมีรายได้ค่าเช่าห้องและค่าใช้จ่ายในครัวเรือนกระทั่งเมื่อสองเดือนที่แล้วได้เกิดโรคโควิดไอศครีมขายแทบไม่ได้เลยทำให้ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องจึงต้องออกจากห้องเช่าดังกล่าวแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนจึงได้ขอมาอาศัยอยู่ที่ศาลาวัดโป่งขามฝาดพัฒนาหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านกลางเนื่องจากแฟนเคยมาขายไอศครีมที่นี่ได้พูดคุยกับเจ้าอาวาสซึ่งท่านก็เห็นใจจึงให้ที่พักอาศัยพร้อมทั้งแบ่งปันอาหารบิณฑบาตให้ตนและสามีได้กินแต่ต่อมาคณะกรรมการหมู่บ้านเห็นว่าอยู่ในช่วงโควิดและเคอร์ฟิวจึงไม่อยากให้อยู่ที่วัดขณะนั้นตนก็ไม่รู้เลยว่าจะไปอยู่ที่ไหนกระทั่งมีผู้ใจบุญให้อาศัยอยู่ในบ้านที่กำลังจะรื้อทิ้งจึงมีที่ซุกหัวนอนส่วนชีวิตประจำวันแฟนจะออกไปขายไอศครีมโดยก่อนจะไปก็ได้เตรียมอาหารไว้ให้เนื่องจากตนแทบจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยจะถ่ายหนักถ่ายเบาก็ต้องลงกระโถนใส่ถุงพลาสติกไว้แล้วค่อยเอาไปทิ้งในห้องน้ำตนสงสารสามีมากเพราะต้องทั้งทำงานต้องทั้งดูแลตนเองจึงทำให้บางครั้งไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วแต่แฟนก็บอกให้สู้จนถึงที่สุดสำหรับการช่วยเหลือต่างๆนั้นตนไม่ได้รับเลยไม่ว่าจะเป็นเบี้ยคนพิการหรือเงินเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาทจากรัฐบาลส่วนบ้านหลังนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของจะให้อยู่นานขนาดไหน ที่ไม่กลับไปอยู่ที่บ้านหมู่ที่หกตำบลปากช่องเนื่องจากว่าบ้านอยู่กลางเขาไกลจากตัวอำเภอหล่มสักมากจึงไม่สะดวกเพราะตนต้องไปหาหมอเป็นประจำจึงอยากจะวิงวอนขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานหรือผู้ใจบุญให้ได้มีข้าวมีอาหารประทังชีวิตไปจนกว่าจะสิ้นลมหายใจขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ขอบคุณค่ะ